ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easycard นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อิโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่มาเดนของวันนี้มาเดน gaming กันเช่นเคยนะทุกคนวันนี้อยู่กับเกม AFK Journey กันต่อนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูกันในเรื่องของ ข้อมูลอัปเดตที่น่าสนใจในเกมของ AFK Journey กันเร็วๆนี้กันเลยนะครับ อย่างที่เห็นกันไปว่าในช่วงนี้เนี่ยใน AFK Journey ก็คือมีอัปเดตค่อนข้างเยอะนะ คือต้องบอกว่าเป็นเกมที่เปิดมานานแต่ว่า ค่อนข้างสนใจในเสียงของผู้เล่นนะครับ เพราะว่าเขาก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ในการปรับปรุงฟีเจอร์ต่างๆ หรือว่าระบบซีซั่นต่างๆ ที่คือมันเริ่มเปิดมานานเนี่ย มันก็จะเริ่มมีความแบบอ่ะเริ่มถึงจุดอิ่มตัวอะไรเงี้ยนะครับ คนก็แบบไม่มีอะไรทำตอนนี้เขาก็มีระบบสร้างบ้านมา คือต้องบอกว่าระบบสร้างบ้านนี่มันมากนะครับ ในวันนี้เรามาดูกันในหัวข้อพูดคุยกับดีไซเนอร์หรือว่าผู้พัฒนาเกมกันผู้ออกแบบเกมกันนะครับ วันนี้เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตข้อมูลตรงนี้มาในวันที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดกันว่ามีพูดคุยอะไรบ้าง คือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นข้อมูลที่จะบอกว่าในอนาคตเนี่ยตัวเกมนะครับจะมีโหมดอะไรใหม่ มีอัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่ ช่วยผู้เล่นเราสนุกมากขึ้น แล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับตัวเกมกันต่อไปนะ อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าไอ้อย่างตัวที่มันเป็นเรื่องของระบบสร้างบ้านนะครับ เรื่องที่เป็น homestead ที่เป็นระบบสร้างบ้านบ้านไร่เนี่ย มันก็เป็นระบบที่เคยมีพูดมาในการ talk กับดีไซเนอร์อันนี้เลย คือตอนนั้นที่ผมทำคลิปอันนี้ไป 1 อันนะ ถ้าใครที่เคยดูในช่องนะครับ ก็จะมีแบบนี้แหละ เขามาพูดว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะมีระบบสร้างบ้านนะ จะมีระบบ PVP ไอ้ Showdown นะ PVP Showdown ก็คือการสู้สู้1-1แล้วก็ไต่อันดับไปเรื่อยนั้นก็มี แล้วเขาก็ทำมาจริงๆนะครับ รอบนี้ก็เช่นกัน เป็นเหมือนกับว่า sneak peek preview ไปก่อนว่า เฮ้ย อนาคตเราจะมีโหมดนี้นะ เราจะทำสิ่งนี้ทุกคนเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้สดน่าสำคัญนะครับที่ทุกคนจะมาดูกัน มาครับ เรามาดูกันเลยนะว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง คือเขาก็บอกไว้เลยนะครับว่าจะมีเรื่องของการอัปเดตโหมดบ้านไร่ มีเรื่องของการอัปเดตระบบ system ไอ้ระบบซีซั่น <laughs> อัปเดตระบบซีซั่นแล้วก็มีอัปเดตของการ PVP ด้วยคอนเทนต์ PVP จะมันขึ้นนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงลองดูกัน แล้วก็แผนการพัฒนาในอนาคต คือเล่นมาปีหนึ่งแล้วอะต้องบอกกันนะครับว่าเป็นเกมที่ คือเอางี้ผมเล่นเกมมาเยอะมากนะ เกมนี้เป็นเกมที่อัปเดตเรื่อยๆ อัปเดตเรื่อยๆ สนใจเสียงผู้เล่น คือเกมมันไม่แบบนิ่งอะ คือหลายๆเกมใช่ไหมครับ มันเล่นไปเรื่อยเนี่ย มันเบื่อก็จริงนะ แต่มันมีอยู่2ประเภทครับ เบื่อแล้วเกมพยายามพัฒนา พยายามหาอะไรมาให้ผู้เล่น พยายามอัปเดตเรื่อยๆ กับอีกแบบนึงคือ เบื่อแล้วก็เบื่ออยู่อย่างนั้น นิ่งยาวๆไปจนเกมตายไปเอง มี2แบบ อันนี้คือเป็นแบบที่2ก็คือ เราเบื่อนะ แต่ว่าเกมก็พยายามหาคอนเทนต์หาอะไรมาอัปเดตเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะ คือก็ดีนะ มาลองดูกันครับ เขาบอกว่าจะมีระบบ มีฟีเจอร์ใหม่ไหมในการสร้างบ้านโหมดบ้านไร่ในอนาคตนะครับ ก็เขาบอกว่าก็คือ มีแน่นอน เขาบอกว่ามีแน่นอนนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราจะมีเรื่องของอีเวนต์นะ การจัดอีเวนต์ในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมของโหมดบ้านไร่นะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยจะมีอีเวนต์ที่เราทำไว้แล้วในตัวเกมตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเปิดในอนาคตนี่แหละว่าเฮ้ยอาจจะมีอีเวนต์แบบ ปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นในชาวเมืองอะไรครับผู้เล่นในเกมออนไลน์ในเกมที่เราเล่นกันอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กันแต่ว่าอนาคตจะมีมากขึ้น ตอนนี้มันก็มีอยู่แล้วนะครับ มันจะมีอย่างเช่น มีกระดานข้อความนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Channel พูดคุยของโหมดบ้านไร่ก็บอกเฮ้ยผมทำยังไม่เป็นทำไงดีครับแชทโลกอะไรเงี้ยครับแชทโลกก็จะมาคุยกันได้มากขึ้นมีแชทโลกของโหมดบ้านไร่นะครับมีกระดานข้อความแบบว่าแปะข้อความสวัสดีครับว่าไงครับผมอาจจะคล้ายๆกับไอ้ป้ายข้อความตามทางในเมืองอะไรก็ได้นะต้องลองดูเป็นยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วเขาบอกว่ามีการถ่ายรูปโหมดถ่ายรูปของบ้านไร่นะครับซึ่งเราจะเห็นเอ้ยโทษทีซึ่งเราจะเห็นได้ในอัปเดตถัดไปเร็วๆนี้ใน 1 หรือ 2 อัปเดตนี้จะมีโหมดถ่ายรูปโหมดบ้านไร่ด้วยนะเฮ้ยอันนี้ดีเพราะว่าผมชอบนะเพราะว่าเกมนี้ภาพมันสวยแล้วก็ art มันเป็นเอกลักษณ์แล้วกันเนาะ art เป็นแนวแบบคันว่าเอกลักษณ์อะสวยมากนะเพราะฉะนั้นมีโหมดถ่ายรูปอย่างเช่นเราไปนั่ง ยืนชมวิวอยู่ตรงหุบเขามีป่าไม้มีน้ำพุแล้วก็มี ตัวละครของเรามายืนข้างๆมาตัดไม้ทำลายป่าด้วยกันอะไรสวยถ่ายรูปได้อะครับ เขาก็บอกว่าในซีซั่นถัดไปนะครับก็จะรวมไปถึงจะมีการอัปเดตคอนเทนต์อีกเยอะนะครับอีกเยอะเลยนะคอนเทนต์เยอะของการเล่นโหมดบ้านไร่แน่นอนแล้วก็จะมีเรื่องของ quality of life ก็คือคุณภาพของชีวิตเข้ามาด้วย อย่างเช่นมีเรื่องของการsharing system หมายความว่าอนาคตเนี่ย อาจจะมีระบบการแชร์ทรัพยากรกันก็ได้นะอย่างเช่นเอ้ยผมขาด พืชอันนี้ผมขาดข้าวอะครับขอข้าวหน่อยได้ไหมเพื่อนเพื่อนก็ส่งข้าวมาให้มีระบบการ sharing อะไรอย่างนี้กันด้วยนะอันนี้คืออนาคตจะมีคือมันก็จะทำให้มันมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้นคือในตอนนี้ครับไอ้โหมดบ้านไร่เนี่ยมันก็จะเป็นแค่แบบการสร้างบ้านแล้วก็การปลูกผักเอาผักมาทำอาหารทำของใครยังไม่ดูคลิปเรื่องของการทำอาหารให้ได้ดาวเยอะแนะนำให้ไปดูที่ใต้คลิปนะครับหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับระบบโหมดสร้างไร่แปะไว้ที่ใต้คลิปอัลบั้มกดเข้าไปได้เลยแล้วก็คลิปแรกสุดคลิปบนสุดเป็นคลิปใหม่ล่าสุดนะครับลองดูได้นะอัลบั้มในอัลบั้มมีการทำให้มันได้ดาวเยอะนี่สำคัญนะไปดูเทคนิคกันได้ใต้คลิปเลยนะครับมีอธิบายไว้ละเอียดเลยเนาะทีนี้ก็มันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาแล้วก็เขาบอกว่าไอ้เรื่องของโหมดบ้านไร่เนี่ยเราได้ทำมาแล้วแล้วก็ไลฟ์ละก็คือมีให้เล่นกันแล้วนะครับแล้วก็ได้ feedback กันเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยากให้มันcrop stealing เอ้ยมี crop stealing feature ที่เพื่อนๆอยากให้มีด้วยก็คือแบบไปขโมยพืชเพื่อนบ้านครับ เฮ้ย อันนี้คือดี คือผมมองเห็นว่าแบบอนาคตนะ ถ้าเกิดมันจะมี Crop Stealing Feature Stealing Feature นี้คือการขโมยทรัพยากรเพื่อนบ้านนะ อาจจะมีผสมเรื่องของการ PP Content เข้ามาด้วย แบบผมจะไปตีบ้านเนี้ยอยากได้ข้าวเขาอะครับ ไปปล้นหน่อยได้ไหม ก็อาจจะมีการ PP เกิดขึ้นถ้าตีชนะได้ข้าว เอ้ย น่าสนใจ เดี๋ยวลองดูน่าสนใจมาก แต่ว่ามีผู้เล่นนะครับเขาบอกว่าอยากให้มีระบบขโมยทรัพยากร <laughs> อันนี้ผมเห็นด้วย น่าจะมัน เพราะว่าคอนเทนต์ PP มันเป็นคอนเทนต์เกมอยู่แล้ว เราทำตัวมาเยอะ เราก็ต้องเอาตัวเราเก่งของเราไปสู้นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเขาจะคุยกับทีมงานภายใน แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนได้เล่นกันในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ผมว่ามีแน่นอนเขาบอกแล้วเขาจะทำนะ ในอนาคตเต็มตัวกันเลย เราก็บอกว่าในโดยส่วนรวมเนี่ยไอเรื่องของการทำเรื่องDIY customization เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านหรือว่าการตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะทำสิ่งนี้โฟกัสสิ่งนี้มากขึ้นทำให้บ้านเราสวยมีสีชมพูแต่งบ้านเป็นสีนี้ได้อะไรอาจจะมีอนาคตมากขึ้นนะครับ DIY นั่นเองนะ do it yourself จะทำอะไรก็ได้เนาะแล้วก็เรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในโลกเล่นเกมออนไลน์เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอย่างนึงคือเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยฟังเสียงผู้เล่นนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปแชร์ให้ทีมงานลองดูนะว่า เพื่อนๆคนไทยอยากได้ประมาณนี้ แล้วก็อยากให้มันมีระบบอะไรตรงนี้ก็พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลย แล้วก็มีอะไรที่แบบอยากแชร์ก็บอกกันได้นะครับ เรื่องของ feedback ตัวโหมดบ้านไร่เพราะมันเป็นโหมดใหม่แหละเขาก็พยายามรับฟังแล้วก็เดี๋ยวมีอัปเดตเรื่อยๆนะ ตอนนี้มันก็มีประมาณนี้ก่อน แต่มันก็ขนาดมีแค่ตอนนี้ผมก็ยังเล่นเรื่อยๆนะ ยังแบบไม่มีเวลาเล่นจนสุดอะ <laughs> สนุกขึ้นครับ อ่ะ ถัดมาครับ อันนี้เป็นระบบโหมดบ้านไร่นะครับ ที่จะมีอัปเดตก็อย่างที่บอกกันไปนะ ทีนี้ถัดไปเนี่ย เขาบอกว่าเรื่องของ phase เนี่ย ไอเรื่องของ season เนี่ย มันมี feedback มามากมายทั้งด้านดีและด้านไม่ดีก็คือ mix อะก็คือมีทั้ง feedback ดีและไม่ดี แล้วก็มัน AFK Challenge เนี่ยมันเยอะเกินไปไหมที่เราจะต้องฟาร์มเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ คือมันแบบโหมดเยอะมากแล้วต้องไปทำอีเวนต์นู่นทำอีเวนต์ทำเยอะแยะไปหมด เอาจริงอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าผมทำไม่หมดจริงๆว่ะ AFK Challenge เนี่ยมันดูเยอะเกิน แล้วก็ไอไม่ว่าจะเป็นการ challenge ผ่านด่าน หรือว่า challenge E ทั่วไปในตัวอีเวนต์อะผมก็ไม่ได้ทำหมดอะมันเยอะมากเลยบางที แล้วมันของรางวัลมันไม่คุ้มค่าเท่าไหร่อะอันนี้ก็เห็นด้วยนะ แต่ว่ามันมี feedback เยอะเหมือนกันนะครับ เรื่องของไอตัว structure ที่เป็น phase เพราะว่าซีซั่นใหม่ที่เราเล่นกันเนี่ยมันแบ่งเป็น3 phase อันนี้เขาปรับปรุงมานะเขาก็บอกว่ารับ feedback มาเรามาดูกันครับว่ายังไง เขาบอกเรื่องของ phase เนี่ยเราทำเพื่ออันนี้เราทำมาครั้งแรกนั่นเองนะแล้วเขาก็พยายามจะปรับปรุงดูให้มันเรื่องของความเร็วในการเดินเกมไม่ให้มันเร็วเกินไป เขาก็เลยทำเป็น phase ว่างั้นเถอะเพราะว่าไอ้ก่อนหน้าเนี่ยคือมันเป็นไม่เป็น phase อะแม่งเร็วมากแป๊บเดียวก็จบแป๊บเดียวก็ตันแล้วก็เบื่อกันเขาก็เลยว่าเอ้ยแก้ปัญหาเรื่องของมันเร็วเกินไปเนี่ยเราเลยแบ่ง phase ไปแล้วกัน3 phase จะได้แบบจบจบไปเป็น phase แล้วก็ไม่ต้องเบื่อกันเร็วขึ้น phase 2ก็มาเล่นใหม่ขึ้น phase 3ก็มาเล่นใหม่ไม่ใช่แบบเมื่อก่อนที่แบบเอ้ย phase เดียวเบิ่มมาปุ๊บผ่านไปเดือนเดียวแม่งตันละไม่มีอะไรเล่นแล้วอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เขาก็บอกมาว่าเราทำเป็น phase เพราะว่ามันจะได้ไม่เร็วเกินไป ทีนี้เขาบอกว่าไอ้สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งใหม่ที่เขาพยายามทำแหละนะครับแล้วเขาก็ ตื่นเขาเรียกว่าอะไรเขาตกใจเหมือนกันที่แบบว่าบางส่วนเนี่ยก็จะบางส่วนมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เพราะว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยมันเป็น phase แล้วมันก็เหมือนเดิมอ่ะมันก็เบื่อเหมือนเดิมนะครับเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะพยายามที่จะปรับปรุงนะครับเรื่องของระบบ gameplay เรื่องของ phase พวกเนี้ยให้มากขึ้น แล้วก็จะเพิ่มฟีเจอร์แล้วก็เพิ่มคอนเทนต์เข้ามา เพราะว่าจะทำให้เกมเนี่ยมันมีความ fresh ก็คือมีความสนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่เบื่อกัน ให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นเอาเป็นว่าเขารู้แล้วแหละว่าไอ้ระบบ phase เนี่ยมันก็คือไม่ได้แบบเป็นอย่างที่น่าคาดหวัง มันก็ยังเบื่อเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีฟีเจอร์มีคอนเทนต์ใหม่มาให้เล่น ให้เราได้มีส่วนร่วมในเกมมากตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เขาบอกว่าแผนของเขาก็คือ ในทุกๆ 1-2 ซีซั่นเนี่ย เขาจะ refresh progression path to keep both leveling and feeling fresh อ๋อแปลว่าเขาบอกว่าในทุกๆ 1-2 ซีซั่นเนี่ย เขาจะรีเซ็ตหมดเลยว่ะ รีเซ็ตไอ้พวก การอัปเกรดเลเวล อัปเกรดอาวุธ อัปเกรด artifact อะไรของเราเนี่ย อัพ refresh หมดเลย เพื่อแบบว่าให้มันเหมือนเริ่มใหม่อ่ะ เออ เหมือน start fresh อ่ะ ก็คือเราเริ่มใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง การเดินทางครั้งที่ 101 การเดินทางครั้งที่100ครั้งที่ 999 อะไรเงี้ยนะ ก็เริ่มต้นใหม่กันอะไรเงี้ยนะ เออ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังไงนะ refresh the progression เพราะว่าต้องรอดูอันนี้ progression path เพราะว่าปกติเราเริ่มซีซั่นใหม่เราก็ต้องเก็บเวลใหม่อยู่แล้ว อันนี้มันอาจจะเป็นแบบ refresh ไปเลยอะแบบว่าเริ่มใหม่หมดเลยแต่ต้องลองดูทีว่ามันเป็นยังไงแล้วกันเนาะเขาบอกว่าอันเนี้ยจะมีในทุกๆ1ถึง2ซีซั่นนะ ไม่ได้บอกว่าในทุกๆซีซั่นนะครับ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นแผน และบอกนี่คือแผนนะครับ ไม่ใช่ของจริงที่เขาจะทำนะ เป็นไอเดียเป็นแผนก่อนนะครับ เราก็บอกว่าในซีซั่นที่กำลังจะถึงเนี่ยเขาจะทำการ test ระบบนะครับ เรื่องของการวน loop ของการเล่นเกม เพื่อให้มันมีความเพื่อให้เรามั่นใจว่าการเล่นแบบวน loop จบแล้วทำเลเวลปุ๊บตันทำแล้วปุ๊บตันเนี่ยมันจะสนุกเดี๋ยวเขาจะทำการ test แล้วก็หาดูว่าจะทำยังไงเพิ่มขึ้น ในสิ่งนี้ให้มันไม่น่าเบื่อ เพราะว่าเกมมันเป็น loop อะซีซั่นจบฟาร์มจบฟาร์มจบอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกพยายามจะทำให้มันสนุกมากขึ้นเดี๋ยวเขาจะไป test แล้วกันเอาว่างั้นอ่ะเราก็บอกว่าเขาจะจับตามองนะครับผู้เล่น จับตามองว่า progression to the season at the pace we เขาจะจับตามองว่ามันเป็นอย่างที่เขาคาดหวังนะครับในการเดินเกมในการเล่นเกม AFK Journey ในการพัฒนาต่างๆเนี่ยไม่ให้มันเร็วหรือช้าเกินไป แล้วเขาก็จะปรับปรุงตาม feedback ที่ได้รับนะครับอย่างเช่นในเฟส3เนี่ยเฟส3เฟสที่เราเล่นกันอยู่นะครับตอนนี้เฟสล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการทำปรับปรุงบางส่วนในเรื่องของไม่ให้มันมีทรัพยากรที่เยอะขึ้น ไม่ใช่ reduce grind ก็คือไม่ให้มันมีการฟาร์มมากเกินไป ไม่ต้องฟาร์มเยอะ ไม่ต้องอะไรเยอะ ไม่งั้นมันจะเบื่อนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขารู้แล้วว่า gameplay ที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ย อย่างเช่น AFK System เนี่ย มันจะต้องมีให้มันไม่มีการฟาร์มเยอะเกินไป ไม่ต้องแบบเล่นเยอะ ต้องกดแม่งทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาบอกว่าอัปเดตอนาคตก็มีแผนที่จะ แนะนำระบบใหม่ในการ background AFK for Legend Trial อ๋อ ไอไต่หอเนี่ย อนาคตจะมีระบบ background แล้วนะ ก็คือเราไม่ต้องไปเปิดไอ้หน้าไต่หอ อันนี้คือผมเห็นด้วยเลยนะ ไต่หอผมยังไต่ไม่สุดอะเพราะว่ามันต้องเปิดทิ้งไว้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าอนาคตก็จะมี background ให้แล้ว แล้วก็จะมี offline AFK ด้วย อันนี้คือดี เพราะว่าคือมันมีปัญหาเรื่องมันต้องฟาร์มมากเกินไป ความหมายของคำว่าฟาร์มมากเกินไปก็คือว่าเราต้องเปิดผ่านด่าน AFK Journey อ่ะเปิดเครื่องทิ้งไว้อะครับ ให้มันผ่านด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอันนี้คือปัญหาหลัก ซึ่งเขาบอกเขารู้แล้ว เดี๋ยวเขาจะทำให้มีระบบ offline AFK ด้วย แล้วก็ไม่ต้องฟาร์ม ไม่ต้องเปิดผ่าน AFK Journey เยอะๆ ไม่ต้องผ่านด่านเยอะๆแม่งเปิดทั้งวันเลยผ่านด่าน AFK เนี่ยผมก็เปิดอยู่ ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ลองดูแล้วกันนะ ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะทำให้ นะครับ แล้วเขาก็จะดูในภาพรวมด้วยนะทำให้มันเป็นไปในทางที่เขาต้องการ แล้วก็ให้มันสนุกมากขึ้น แล้วก็จะมีการเล่นโหมดใหม่ๆ มากขึ้น อย่างเช่นเขาบอกว่ามีการ simulation gameplay มีโหมดที่แบบเราทำ simulate เพิ่มขึ้นได้ มีการ test ระบบเอาตัวนี้ตัวนี้มาเล่นกันมาทำ simulation มากขึ้นนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้จะทำให้มันดีขึ้นในอนาคตนั่นเองนะ ทีนี้ถัดไปนะครับมีเรื่องของฮีโร่นะครับที่ยังไม่ได้เอามาใช้เลยนะครับ เขาบอกว่าแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของการ enforce enhance force level 2 enhance force level 2 นี่คืออะไรวะ อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ะจำไม่ได้ละ แต่มันมีหลายตัวแล้วนะ หลายฮีโร่ที่เขามีใน story และยังไม่ได้เอามาเล่น เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีฮีโร่มากขึ้นในอนาคตแน่นอนนะ อย่างเช่น จะมีการ test ระบบตัวละครต่างๆ แล้วก็เรื่องของ Objective ต่างๆ ว่ามันทำ damage ได้มากเกินไปไหมที่จะอะไรเงี้ยนะ test ระบบตัวละครต่างๆ มันต้อง test เยอะ การที่จะเอาตัวละครหนึ่งออกมาเนี่ยมันต้องมีการ test เยอะนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง meta ไหมอย่างเช่นตอนนี้เฟสโตเป็น meta อยู่กำลัง meta จะตกแล้วอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเอาตัวละครอะไรใหม่ๆใหม่ๆเข้ามามากขึ้น นะครับเพื่อให้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง meta แล้วก็มีการเล่นได้มัน มีการปรับเปลี่ยนมากขึ้น เพราะว่า meta ถ้ามันซ้ำๆเดิมๆตลอดไปเนี่ยมันก็จะเบื่อมันไม่ต้องปั้นตัวใหม่อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ก็จะมีการ ทดสอบมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการหาไอเดียมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีการ เพิ่มโหมดที่จะทำเรื่องของ build นะครับ build composition team build team composition ต่างๆ ทีม comp ต่างๆ เนี่ย แล้วก็เรื่องของการต่อสู้จะทำให้มันมีความสนุกตื่นตามากขึ้น ต้องรอดูกันต่อไป เพราะยังไม่ชัวร์นะว่าเขาจะทำอะไรนะครับ แล้วก็จะดูว่าตัวละครไหนที่จะได้ second enhancement ผมไม่ชัวร์นะว่า second enhancement คืออะไร เพราะว่าตอนนี้มันตันที่พารากอน 4 อาจจะมีขึ้นพารากอน 5 พารากอน 6 หรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรือว่าอาจจะมีแบบอัปเกรดขั้นต่อไป มันก็คงจะมีแหละ เพราะว่าตอนนี้ตัวละครมันตันละที่พารากอน 4 อัปเกรดอาวุธ 25 ก็ตันละนะครับ เราบอกว่าให้มันมีการใช้งานตัวละครได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการให้ผู้เล่นเนี่ย มีฮีโร่แล้วก็มีความกดดันว่าคุณต้องปั้นให้มันสุด ถ้าไม่สุดเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าตรงนี้จะพยายามไม่ให้กดดันผู้เล่นทุกคนว่าแบบต้องสุดเท่านั้นไม่สุดเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยนะมันเป็นการกดดันผู้เล่นมากเกินไปนะครับ ประมาณนี้ละกันในหัวข้อนี้นะ แล้วก็มีเรื่องของ Second Enhancement Plan เนี่ย อันนี้น่าจะมีแน่นอนในซีซั่นถัดไป เตรียมตัวดูกันได้เลย Second Enhancement ผมไม่แน่ใจว่ามันคือระบบอะไร แต่ว่ามันเป็นการระบบพัฒนาตัวละครอย่างหนึ่งแหละ ที่ไม่ใช่แค่การ เลื่อนขั้น อาจจะมีเกินพารากอน 4 อาจจะมีการอัพอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาที่ไม่ใช่แค่ Magic Charm อาวุธ เลื่อนขั้น อาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ ต้องรอดูกันต่อไป ในซีซั่นถัดไปนะ โอเค ทีนี้เราเขาบอกว่าเรื่องของ Talent ล่ะ แล้วก็เรื่องของไอ้เครื่องประดับ System ล่ะ เป็นยังไง เขาบอกว่าในซีซั่นถัดไปนะครับ จะเรื่องของ Talent เนี่ยไอเรื่องของไอตัว Fracture เนี่ยมันจะมี Major Update นะครับเขาบอกว่า current prime career mechanic will be replaced with something entirely new อ๋อ ไอตัวที่มันเป็น faction ที่เป็นเรื่องของเผ่าอะเผ่าสีอะถ้าเราวางตัวปุ๊บมันจะได้เอฟเฟกใช่ปะเขาบอกว่าตรงนี้เขาจะเปลี่ยนใหม่หมด เออ เปลี่ยนใหม่หมด แต่ไม่รู้ว่ายังไง เขาบอกว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่เลยที่เราจะได้เล่นกัน มันจะเป็น free progression path ก็คือไม่ต้องใช้ไอ้แต้มในการอัพ path แล้ว อันนี้ผมว่าดีนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย คือผมจะเล่นท่าไอ path ที่เป็นเผ่าเขียวไปเปลี่ยนเผ่าส้ม หรือเปลี่ยนเป็นเผ่าเกฟปอเนี่ยก็ตาม ต้องมีของในการอัพต้อง reset อันนี้เขาบอกว่ามันจะเป็น free progression path ก็คือเราไม่ต้องไปหาของมาอัพอะสามารถเล่นบิวได้ตามสบายได้เลย อันนี้น่าสนใจนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่เขาเขียนไว้ลองดูกันต่อไปแล้วกันเนาะเขาบอกว่าเพื่อเราเนี่ยมีความสนุกมากขึ้นอ่ะถูกต้อง แล้วก็หา strategy ได้มากขึ้นอ่ะถูกต้อง มันควรเป็นอย่างนี้ครับ แบบว่าเราอัพเหมือนอัพแต้ม status อะอัพได้ตามสไตล์ฟรีสไตล์เลยไม่ต้องไปหาของมาอัพแล้วไม่ต้องมานั่ง reset นะครับ นี่ดี ทีนี้เขาบอกว่าเรื่องของ arena ล่ะ มันบอกว่ามันเบื่อแล้ว arena ไม่มีอะไรทำเลย <laughs> แล้วรางวัลมันก็กากๆนะฮะเขาบอกว่ามันจะมี cross server PvP mode ขึ้นมานะครับใน Top Existing Supreme Arena ก็คือใน Top Supreme Arena เนี่ยจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากขึ้นในการแข่งขัน cross server แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีขึ้นยังไง เพราะว่าปัจจุบันเราก็แบ่งเป็น District อยู่แล้ว District ก็คือ cross server อยู่แล้ว ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะดีขึ้นยังไงเหมือนกันนะตัวนี้นะครับเขาบอกว่า giving casual player to take a part have fun we want arena to ไม่มีอะไรเลย มันก็แค่บอกว่า cross server ป่ะ เป็นแค่ไอเดีย รอดูกันต่อไปว่า cross server ยังไง เพราะ district มันก็ cross server นะ <laughs> ช่างมัน มาที่ถัดไปครับ เราจะมี sparring mode for regular arena ไหมก็คือโหมด arena ธรรมดาเนี่ยจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่อะไรบ้างไหมนะครับ หรือมีอะไรให้เราเล่นเพิ่มขึ้นไหมเพราะว่าไอ้ PVP ธรรมดาเนี่ยแม่งโคตรไม่มีอะไรเลย ผมแทบไม่ได้เล่นก็ติดอันดับ top 5 ตลอดเวลา ถ้าตัวเราเก่งพอนะครับ <laughs> เขาบอกว่ามันไม่ได้อัปเดตมานานแล้วไอ้ตรงเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำการอัปเดตเพิ่มขึ้น มีrelevant feature มีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นใน Arena ธรรมดานะครับ แล้วเราก็มีโหมดให้เราฝึกฝนได้ด้วยนะ แล้วก็มี simulate เรื่องของ PVP environment คือมีการ simulation มากขึ้นนั่นเองในการเล่น PVP แล้วบอกว่าจะมี PVP โหมดอันใหม่ไหมนะครับ เขาก็บอกว่าPVP โหมดอันใหม่เนี่ยก็ยังจะมีอย่างเช่น Melon Melee ก็คือไอ้ที่มันสู้กับตัวละครไปกด challenge หาตัวละครสู้ แล้วก็มีสู้ 1-1 Sunlit Showdown นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าfollow PvP format will would be face real opponent เขาบอกว่าเขาต้องการที่เขาจะพยายามพัฒนาเรื่องของระบบ PvP ให้เราได้สู้กับคนจริงๆ ในอนาคตนะ อันนี้เป็น direction เป็นแนวทางที่เขาจะทำแล้วกันเนาะ เป็นรอดูต่อไปในเรื่องของ Future Update แต่ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะครับว่าเขาจะทำเนี่ยเขาบอกเขาจะ explore แล้วก็เป็นแนวทางว่าเขาอยากให้เราเนี่ยได้มีการสู้กับผู้คนจริงๆ ในอนาคตแล้วกันเนาะ Server Transfer มีการย้ายเซิร์ฟเวอร์มีไหมนะครับเขาก็บอกว่าเขาคิดเรื่องนี้มานานแล้วในการย้ายเซิร์ฟนะครับ ในแผนเริ่มต้นเนี่ยมันมีเรื่องของการแบ่งเซิร์ฟเวอร์มากมาย แล้วก็เรื่องของระบบ system ของเขาต้องไปแบ่งเซิร์ฟเวอร์เอาไว้นะครับ เพื่อที่มันจะไม่ให้power transfer คือมันมี limit อยู่อะเอาง่ายๆ นะครับ เรื่องของการ transfer server มันต้องมีย้ายพลังไปอะไรเงี้ยนะ เออ high level player from this คือป้องกันด้วยว่าคนที่มันพลังเยอะแม่งย้ายเซิร์ฟเวอร์ไปถล่มคนที่มันเซิร์ฟเวอร์พลังน้อยอ่ะมันจะเสียสมดุลเลยครับเซิร์ฟคนแบบเซิร์ฟแรกๆ ย้ายไปเซิร์ฟหลังๆเนี้ยมันจะสมดุลเลยนะครับ because of the concern we decide to discontinue เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจะไม่มีการย้ายเซิร์ฟ อันนี้ confirm ไม่มีการย้ายเซิร์ฟละ ป้องกันสมดุลและป้องกันที่แบบ ไม่ให้มันมีการเสีย balance ในตัวเกมมากไปกว่านี้ละกันเนาะไม่มีการย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่มีเขาบอกว่าไม่มีเขายกเลิกไปละตามนั้น แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะมีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ขึ้นมาเพิ่มขึ้น adding a server transfer system ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะไปแก้เอ้ยหมายถึงว่าเขาไม่ได้มีการจะย้ายเซิร์ฟแล้วกัน แต่เขาจะไปแก้ที่ root cause ปัญหาต้นตอเองละกันว่าแบบอาจจะมี server population drop อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์นี้มันพลังน้อยกิลคันคนไม่มีให้สมัครในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาก็จะหาทางจัดการ เพราะว่าในเซิร์ฟมันอาจจะคนน้อยไม่มีคนมาเล่นในกิลอะไรอย่างงี้เนาะเขาก็จะพยายามหาทางแก้ปัญหาตรงนั้นแทน แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องทรัพยากรในเซิร์ฟแทนไม่ให้มีการย้ายเซิร์ฟว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ crossover event จะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ เขาบอกว่า there will be crossover event in bot next season เอ้าซีซั่นถัดไปนะครับ มี crossover มาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวกันเลย มี crossover มาเพิ่มนะครับเพราะว่าอันนี้ล่าสุดที่มีก็คือตัว Fairy Tail เดี๋ยวอนาคตจะมีอีกเร็วๆนี้ในซีซั่นถัดไปเลยนะ อันนี้เขาพูดเลยนะว่าในซีซั่นถัดไปนี้เตรียมตัวได้เลยนะครับซีซั่นไปจะมีแน่นอน แล้วก็ซีซั่นหลังจากนั้นก็จะมีด้วยนะ เฮ้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่เล่นอยู่ไม่ต้องกังวลมีแผนอัปเดตยาวๆแน่นอน แล้วก็มีโหมดใหม่ไหมในการเล่นเขาบอกว่าจะมี Large Scale Multiplayer PVE อาจจะเป็นแบบรวมตัวกันตีบอสก็ได้นะ Large Scale คือแบบเหมือนตีบอสโลกอะรวมตัวกันนะ อันนี้แบบรวมตัวนะไม่ใช่แบบแต่กูไปตีตอนนี้คนนั้นไม่ตีตอนนี้แยกกันตีอันนั้นคือแบบไม่ได้ multiplayer แล้วกัน อันนี้เขาบอกว่าจะมี Large Scale เหมือนอาจจะเป็นห้องที่แบบไอตี้ไอตัวเสื่อมทรามอะไรทักอย่างอะ <laughs> ที่ต้องหาคน 3 คน อันนี้เขาบอก large scale ก็อาจจะมีคน 5 คน 10 คนจัดปาร์ตี้ แล้วก็เอาตัวมาลงมาตีบอสอะไรอย่างนี้ใน main story ก็จะมีด้วย รอดูกันต่อไปเลยใน Open World อันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมว่าดี เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้เป็นแผนพัฒนาเร็วๆนี้แล้วกัน ก็ยาวหน่อยขออภัยด้วยแต่ต้องบอกว่าละเอียดเลยนะครับ ว่าเขาจะมีเรื่องอะไรบ้างหลักๆก็คือจะมีคอนเทนต์เรื่องของโหมดสร้างบ้านเนี่ย เตรียมตัวได้เลยนะ มีเยอะแน่นอน และตอนนี้แค่เริ่มต้นเท่านั้น แล้วก็เรื่องของ PP เขาก็รู้แล้วว่าต้องปรับปรุงอะไรเรื่องของคอนเทนต์ซีซั่นที่เป็น phase เนี่ยเขาก็จะมีการพัฒนาต่อไปอยู่เขาก็ต้องรอดูนะ ต้องรอดูแหละ ผมพูดได้แค่ว่าต้องรอดู แต่ว่าทีมงานก็รับทราบถึงปัญหาเอางี้แล้วกัน ใครที่มีคอมเมนต์อยากจะฝากอะไรข้อมูลอะไรถึงทีมงานก็พิมพ์คอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะหาข้อมูลเคล็ดลับเทคนิคต่างๆ ก็ดูได้ที่อัลบั้มคอมเมนต์แรกนะครับ มีอัลบั้มแปะอยู่กดเข้าไปเลยอัลบั้ม AFK Journey มีคลิปเยอะมากนะครับผิดพลาดต้องขออภัยด้วยมีอะไรก็พูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะจะตอบทุกคอมเมนต์เช่นเคย อย่าลืมสมัครเข้าร่วมชมเป็นชาวเกลือได้นะครับร่วมสนับสนุนช่องเราด้วยกัน ขอบคุณทุกคนมากครับ ไว้เจอกันต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ